โรยใบมะกรูดลงไปค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุณทำแกงคั่วดุกหมูอ่อนค่ะ เป็นชิ้นค่ะ ค่ะหั่นหมูเสร็จแล้วก็ไปต้มค่ะ น้ำเดือดแล้วใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างต้มเราไปตำพริกแกงกันก่อนค่ะ เครื่องแกงปุณจะใส่ข้าวสารลงไปด้วยนะคะ ข้าวสารเนี่ยจะทำให้เครื่องแกงคั่วมีน้ำข้นน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ขมิ้น ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้งค่ะ แต่ตามให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะเครื่องแกงเสร็จแล้วค่ะ ค่ะหมูเราต้มมาไว้เพื่อที่จะให้เนื้อนุ่มนะคะ เครื่องแกงที่เราตำมาแล้วก็ไปใส่เลยค่ะ ค่ะแล้วก็เคี่ยวโดยไฟอ่อนให้งวดเลยนะคะ ค่ะเคี่ยวน้ำงวดแล้วปุณก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ พอเคี่ยวแล้วก็จะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ใส่ความหวานลงไปตัดก็จะกลมกล่อมพอดีเลยค่ะ ได้รส ได้รสตามที่ต้องการแล้วค่ะ เค็มๆหวานๆนิดๆกลมๆนะคะ โรยใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วกระดูกหมูค่ะ ปุ่นชายทั้งกระดูกซี่โครงแล้วก็กระดูกอ่อนผสมกันนะคะ ลองทำดูนะคะ เมนูนี้รับรองติดใจเลยค่ะ เผ็ดหอมกลมกล่อมค่ะ ค่ะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ